สวัสดีครับ พบกับผมทีซอมบี้ วันนี้นางเอก AV ที่ผมจะแนะนำเป็นนางเอก AV ขวัญใจของใครหลายๆ คน สาวคนนี้มีชื่อว่า Yui Hatano ครับ สาว Yui Hatano เกิดที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ปี 1988 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ส่วนสูงของเธอ 163 เซนติเมตร สัดส่วน 88 59 85 เซนติเมตร หน้าอกหน้าใจครับ E เธอเปิดตัวกับค่าย Prestige ในปี 2008 ในรูปแบบของมือสมัครเล่น ก่อนจะย้ายไปค่าย HMP และเล่นแบบอิสระไม่สังกัดค่ายในที่สุดจนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญเลยก็คือเธอเล่นทั้งแบบเซนเซอร์และแบบ uncensor ซะด้วยทำให้ผลงานในปัจจุบันของเธอมีกว่า 500 ถึง 600 เรื่องเลยทีเดียว ด้วยความที่เธอเป็นสาวสวยผิวขาวหุ่นดีเซ็กซี่ลีลาแซ่บจึงทำให้เธอได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งหนุ่มไทยและหนุ่มญี่ปุ่น แต่ในปัจจุบันเธอเป็นสาวฮอตของชาวไต้หวันไปแล้วด้วยรูปร่างหน้าตาของเธอที่บังเอิญละม้ายคล้ายกับสาวหลินจื้อหลิง นางเอกสาวสวยชาวไต้หวันทำให้เธอถูกขนานนามว่าหลินจื้อหลิงแห่งวงการ AV เลยทีเดียว และล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนปี 2015 ที่ผ่านมา บริษัท Easy Card ที่ประเทศไต้หวันได้วางจำหน่ายบัตรโดยสารที่เป็นรูปของสาว Yui Hatano ซึ่งมี 2 แบบ 2 ลายให้เลือก คือสีขาวกับสีดำในคอนเซปต์ Angel and Demon วางจำหน่ายจำนวน 30,000 ใบ แต่ก็หมดภายในไม่ถึง 5 ชั่วโมง ซึ่งแสดงถึงความฮอตของเธอเป็นอย่างมาก และจากการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอทำให้เธอได้รับรางวัลในงาน Sky Perfect TV Award ประจำปี 2014 ซึ่งเธอได้รับรางวัลในสาขานักแสดงหญิงที่ดีที่สุด ควบคู่กับรางวัลยูคังฟูจิอวอร์ดในเวทีเดียวกัน และนั่นคือทั้งหมดของสาว Yui Hatano และถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเธอคงจะรู้จักเธอดีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากใครยังไม่รู้จักเธอแล้วก็ลองหาผลงานของเธอมาดูสิครับ แล้วคุณจะติดใจแน่นอนสำหรับการอัปเดตครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรออัปเดตนะครับ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมทีซอมบี้ขอตัวก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ